สวัสดีจ้า อยู่กับช่องทิดยาวบ่าวอีสานมื้อนี้ บิมกับอิงกับสิพามาเบิงอีพ่อกับอ้ายมาตีเขาจ้า ไปกันเลย พ่ออีพ่อกำลังเฮ็ดหยัง
ที่เขาสนุ
อุ้ย ตีเขาสนุก
เขาไอ้ตีบูมไอ้บูมตีบ่หลอด
อ๋อ
เออพ่อก็สั้นลงมาไอ้พ่อก็ตี จริงๆอะ
เป็นกอฟางข้างหนึ่งจะเป็นกอฟางเหมือนกัน
กองฝ่าย
เรียนได้ปะ
เขาปลาลั่นเรียนได้โยตอนใช่
ไอ้บูม
ครับ
วิธีการตีเขามันเฮ็ดจังไดอะ
หืม
อยากเห็นวิธีเฮ็ด เพื่ออะไรเฮ็ดเป็น
ปกติไอ้สีเอานะไอ้บ่ตีเด้
อ้าว
<laughs> บ่เล่น
เราเป็นหยังมื้อนี้คือได้ตีอ่ะ
เขามันน้อยรถสีเพิ่นบ่มาให้ไอ้ก็ได้ตีเอา
อยากเห็นวิธี
อยากรู้อยู่บ่อยากรู้อยู่บ่วิธีเฮ็ดจังได
อยาก
มาเบิ่งใกล้ๆ ตามวิธีการตีเขาก็ เฮาสิใส่ป้อนเขานะ ให้ตั้งลงสิก็ได้ให้นอนลงก็ได้ ส่วนมากอะถนัดไผถนัดมันครับผมถนัดตั้ง จับไม้ขึ้น เป็นมุม สามเหลี่ยมจังซี่ กอเข้ามาเสียกอเข้ามาให้มันแน่นตรงนี้เอาเข้าดันไว้ เท่ากับบิดตัวนี้ เกี่ยวมา เกี่ยวมาให้อยู่ในให้มันเป็น มันรัดรูปครับ เพื่อจะให้มันแน่น และเวลาเราเหวี่ยงจะได้ไม่หลุด ล็อกให้มันแน่นเข้าไป
ไอ้บูมเมาไทยเลย
นี่ ล็อกให้แน่น แล้วนี้เขาก็สาดได้ครับแบบนี้
อุ้ย
โอ้ยยับออกไอ้ขอบตาลูก
สาดเข้าไป สาดประมาณที่
ไม่ใช่ข้างหลังที่ขอบตา
ตีให้เม็ดเขาเลี้ยน้อยที่สุด นี่คือการตีเขาคันตีเม็ดเขาเลี้ยไรแสดงว่าบ่เซียน ส่วนมากไอ้กับตีบ่เซียน
เอา
บ่บ่เสียนก็ยังสิได้เตียวไหมครับได้เตียวไหมบ่ด้วยไอ้โบมบ่ด้วย ตีบ่หลอดนะ
เขามัน
เขาหยาบเขาหยาบ
เขามันหยาบครับมันแห้งบ่ทันซื่อ
มาต้นหยาบ
อันนี้ฟ้าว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 
เขาหยาบเขาหยาบ ได้เตียวไหม
บวกกับรถสีก็แล้วแล้วบัดนี้
มาแล้วซับนี่ก็เดือดสิสอบนึงก็
อีหลายเฮ็ดลองบ่
อยากมนวน
เอ้ เอา จับจับสิ
จับสิ
มานี่
โอ้โห
จมขึ้นบ่ก่อน
นี่
ยึดใหม่ไปทางหลัง
นี่เบิ่งสิบ่
มันเสีย
จังซี่เอาเข้าอีหลาเข้าดันไว้
ข้าวดัน
อ่า มาสิจับบ่ บิด บิดเสีย เข้ามาสิ
อ่า
อ่า บิดบ่นี่ นั่น
ยกตีเลยบิว
ตีบ่นี่
หนักวะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ลืมตีได้ปะ
แน่นอน โอ้ยแห้งมาหลายคือไอ้บุ๋ม
แม่ปะ
เมื่อย
แห้งมาถึงผู้หญิงเนี่ยมาตัดเขาสนุพี่อ่ะตัดเขาสนุพี่พ่อ
ว้า มาพลังอะไรดู
การตีเขามันมีหลายขั้นตอน
ไปยัง
ตีแล้วแล้วตัดเขาสนุ
นี่ เขาเรื่องนี้
ตัดเขาสนุแล้วก็ตีเขาสนุ เขาที่ที่มันลงเหลือมันบ่ร้อนเขาก็เก็บตกตัวนี้
ลืมตีแห้งๆเลย
มาสลับกันอีก
ลองเบิ่งลองเบิ่งมา
จะไปยากกัน
ไงวะ
เมื่อยจ้ะ
ว่าตีสองสามบาทนี่ก็เมื่อยบาทโอ้
ไอ้หนูไม่เห็นยังไง ไอ้หนูที่ชอบซื้อเสื้อเหรอ
ไปแล้วลูก ตีแล้วให้ดีกว่าเฮา
เบิดแล้ว
อืมนี่ก็เอา ออก
เห็นบ่
มาเอามาหน่อยๆเบิ่งบิม
อันน้อยๆวะ ลองดู หนึ่งสี่
มันการเสียบเข้าไปแล้วก็ เพิ่มกัน
เจ๊เจ๊อะไรดีวะ
เช็ด
การที่เขาเจ็บคิง <laughs> มือมือนี่ก็สิโค้งไว้เลย ถ้าผู้นั่นใส่ถุงมือก็บ่โค้งหรอกครับ ใส่ไปก่อนมันก็เตียวสิละ บ่ทันได้มีรถมีลา แต่แต่ว่าสมัยนี้มันเปล่าน้ำ การทำงาน เปล่าน้ำการทำงานเราสิมาค่าเตียวอยู่ซี่แต่ว่าบ่ทันการทำงานเปล่าน้ำเฮ็ดปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ
ไม่ได้กี่นี่ ใส่ไม้ตีเขาเนี่ยจะไม่ได้กี่ตีจังที่ สมัยนี้ตีเขานี่ก็คือกับหัวปั่นเนี่ยแล้วก็ จังสี่เลย
โอ้โห
<laughs>
อันนั้นเขาว่าตีพอแล้ว
นี่ยังกัน
กวนแล้ว ซุมื้อนี้มันมีการ นะครับปลูกมันปลูกอ้อย หลาย กระเป๋า น้ำเบียกน้ำงานอันอื่นนะครับถึงมามั่วแตตีนี่ก็ใส่เวลาอยู่สองสามมื้อคุณว่าคันมันหลายตอกพันสองพันก็ใส่เวลาอยู่สี่ห้ามื้อโอเคนะครับ คนส่วนมากก็เลยนิยม รถ รถปั่น แต่เดี๋ยวนี้ รถปั่นก็เริ่มสิจางหายไปแล้ว
มีรถเกี่ยวเข้ามา
มีรถเกี่ยวเข้ามาแล้วนะครับ
เริ่มบ่มีละ
แต่ ที่ เฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ดสู่ลูกสู่เต้าเบิ่งซื่อดอกเขา ย่านเขาลืมย่านเขาเฮ็ดบ่เป็นย่าน
บ่เคยเห็น
บ่รู้จัก นะฮะ จนตายแก่มาว่าสิหาแต่รถปั่นอยู่หั่นมันสิบ่มาให้จักเที่ย ก็เลยลอง เฮ็ดเบิ่งซึ่ง ที่แน่ๆคือได้บุ๋มเอาหั่นล่ะ รถปั่นเขาบ่มาให้ เขาบอกว่าถ้าปั่นพร้อมเขาใหญ่รถว่าซั่น เอากองไว้ถ้าปั่นพร้อมเขาใหญ่ โอ้ยเรื่องไกลเรื่องฝนถ้าฝนตกยังเฮ็ดจังได
พี่พ่อเฮ็ดอิหยังอ่ะคือเป็นจังซั่น
มัดเกี้ยงไปคุ้ย
เฮ้ย
เอาสดตอบให้พอดูนะ
เอาไปกล้วยตัวใดล่ะล่ะ
เอาคุ้ย มัดเกียง
อ๋อ
บ่เป็นไงที่ก่อน
เห็นแล้วอยากเฮ็ดเอาเที่ยงเลย เน็ตบ่ฮั
บ่ล่ะ ฟังได้แล้ว
บ่แม่นก่อนเลย
คุณคุณอ่ะมันอยู่ในไทยค่ะ
กระบองเพชร
แม่อืมตัวรอดบ่คุณ
อ๋อ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิงอีพ่อกับอ้ายมาตีเขาจ้าหรือว่า เป็นครั้งแรกที่ลากับอิงเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนาะ
แม่นต่อไปก็จะมีแค่รถเกียร์แล้วเด้อจ้าคงบ่เห็นวิธีการตีข้าวแบบนี้อีกแล้ว
ถือว่าเป็นแนวทางให้คนรุ่นใหม่และท่านผู้ชมได้เบิ่งกันจ้าวิธีตีเขาก็มีซ้ำนี่ล่ะจ้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่าคนสมัยก่อนเขาจะลำบากขนาดนี้แต่เฮาไป โจมเขามา ก็เมื่อยแล้วหาบเขาไอ้บูมคาดว่าต่อไปสิมีคนตีเขาแบบอ้ายบ่
บ่มีครับ
อ้าวคือบ่มี
เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่แล้ว หรือว่าหาเบิ่งได้หน่อยที่สิเฮ็ดแบบนี้ แทบทุกบ้าน มีเทคโนโลยีเข้ามา แทบสิบ่มีแบบนี้แล้วครับ อันนี้ก็คือความจำเป็น ที่เราต้องเฮ็ดครับ เพราะว่ารถมันบ่มา
รถบ่มาเฮาก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่ สำหรับคลิปนี้
ก็จบลงเพียงแค่นี้นะจ้าฝากเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้สองทิศยาวเลยนะจ้า พ่อพี่ต้องจ้า
จ้า
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย